คุณรู้ไหม คนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะเขาไม่เก่งพอ แต่เขาล้มเหลวเพราะเขาไม่กล้าแม้แต่จะเริ่ม เพราะอะไร เพราะเขากลัวเจ็บ กลัวล้ม กลัวคนอื่นมองว่าไม่สำเร็จ แต่ถ้าคุณยังปล่อยให้ comfort zone มันล่ามคุณไว้แบบนั้น คุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าตัวเองไปได้ไกลแค่ไหนจริง ๆ เราทุกคนมีไฟ มีเป้าหมาย มีความฝัน แต่หลายครั้งเราเลือกที่จะปลอบใจตัวเองว่า ตอนนี้ยังไม่พร้อม รอให้เก่งกว่านี้ก่อน ไว้ค่อยเริ่มพรุ่งนี้ จนวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าพรุ่งนี้ที่คุณพูดถึงมันหายไปแล้ว พร้อมกับความฝันที่คุณเคยมี ผมอยากจะบอกวันนี้เลยว่า การใช้ชีวิตแบบเต็มที่ไม่ใช่การรอเวลาที่เหมาะสม แต่มันคือการลุยตอนที่เรายังไม่พร้อมนี่แหละ เพราะความกล้าหาญไม่ได้เกิดตอนที่เรามั่นใจ แต่มันเกิดตอนที่เรายังกลัวอยู่ แต่เราทำมันอยู่ดี comfort zone น่ะสบายจริง ไม่มีใครว่า แต่มันก็ไม่พาคุณไปไหนเหมือนกัน ลองคิดดูดีๆว่า ตั้งแต่คุณเลือกไม่ออกไปทำอะไรใหม่ๆ คุณโตขึ้นแค่ไหน คุณเก่งขึ้นจริงหรือแค่เก่งอยู่ในสิ่งที่คุณเคยทำ ถ้าคุณอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง คุณต้องยอมเจ็บ ยอมเสี่ยง ยอมผิดพลาด เพราะถนนของคนสำเร็จไม่มีทางไหนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันเต็มไปด้วยหิน แผล และน้ำตา แต่สุดท้ายมันคือเส้นทางเดียวที่พาคุณไปถึงฝัน พูดถึงความฝันแล้ว ผมถามจริง ๆ เป้าหมายของคุณตอนนี้คืออะไร อย่าบอกผมนะว่าไม่มี เพราะถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณก็แค่ลอยไปวันๆ เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ มันลอยได้ แต่ไม่มีวันถึงฝั่ง และแค่มีเป้าหมายก็ยังไม่พอ คุณต้องมีวินัยด้วย คุณต้องตื่นทุกวันแล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันทำอะไรเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น วินัยรากของความสำเร็จ มันไม่สวยงาม มันไม่สนุก แต่มันได้ผล บางวันคุณจะไม่อยากลุกจากเตียง บางวันคุณจะอยากทิ้งทุกอย่าง แต่เชื่อผม ถ้าคุณลุกขึ้นในวันที่คุณไม่อยากลุก คุณจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่โลกต้องจำ และแน่นอนว่าระหว่างทางคุณจะล้มแน่ๆ ผิดแน่ๆ เจ็บแน่ๆ แต่นั่นแหละคือของจริง เพราะถ้าคุณไม่เคยล้ม คุณก็ไม่เคยเดิน อย่าอายความล้มเหลว ให้คุณเคารพมัน เรียนรู้จากมัน แล้วใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้คุณวิ่งต่อ สตีฟ จ็อบส์เคยโดนไล่ออกจากบริษัทตัวเอง ไมเคิล จอร์แดนเคยโดนตัดออกจากทีมบาสโรงเรียน แต่เขาไม่ยอมให้ความล้มเหลวมาปิดเกม เพราะคนที่ชนะไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ลุกได้เร็วกว่าทุกครั้งที่ล้ม แล้วอีกเรื่องที่ผมอยากให้คุณจำไว้ การช่วยคนอื่นคือการเห็นแก่ตัวที่ดีที่สุดในโลก ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว เวลาคุณยื่นมือไปช่วยใคร คุณจะรู้สึกดีในแบบที่ไม่มีรางวัลไหนให้ได้ ความรู้สึกที่คุณมีค่า คุณมีพลัง คุณเปลี่ยนชีวิตคนได้ มันคือการเห็นแก่ตัว เพราะคุณทำเพื่อตัวคุณเองด้วย เพราะการให้มันเติมเต็มเรามากกว่าการรับหลายเท่า สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ๆคือ ถ้าคุณไม่กล้าเสี่ยง คุณไม่มีวันโต ความกลัวมันจะอยู่กับคุณเสมอ แต่ถ้าคุณหัดเผชิญมัน ใช้มันเป็นเพื่อนร่วมทาง คุณจะพบว่าความกลัวไม่ได้มีอำนาจอะไร นอกจากสิ่งที่คุณยอมให้มันมี คุณจะล้ม ล้มเลย คุณจะเจ็บ เจ็บเลย แต่ทุนจะโตขึ้นแบบที่ไม่มีทางโตได้ ถ้าคุณเอาแต่หลบ
คุณรู้ไหม คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้แม้วันที่ทุกอย่างพังทลาย คุณอาจจะมีเป้าหมายใหญ่ คุณอาจจะมีแผนที่ดี แต่ถ้าคุณไม่มีความอดทนพอจะเดินไปในวันที่ทุกอย่างดูไร้ความหมาย คุณก็จะหลุดจากเส้นทางนี้แน่นอน ความมุ่งมั่นมันไม่ใช่อะไรที่ลอยอยู่ในอากาศ มันต้องลงมือทำทุกวัน ต้องตื่นในวันที่ใจมันหมดไฟ แล้วจุดไฟขึ้นมาใหม่เอง ต้องก้มหน้าทำในวันที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม แต่คุณยังเดิน เดินเพราะคุณเชื่อว่า วันหนึ่งคุณจะไปถึง คุณรู้ไหม คนรุ่นนี้พลาดกันเยอะมาก คืออยากสำเร็จเร็ว อยากไว อยากวันนี้เริ่ม พรุ่งนี้เปรี้ยง แต่มันไม่ใช่แบบนั้น ความสำเร็จมันไม่ใช่ของขวัญจากจักรวาล มันคือการสั่งสมทุกวัน ทีละก้าว ทีละนาที ทีละเหงื่อ ทีละการปฏิเสธความขี้เกียจของตัวเอง คุณอยากปั้นตัวเองให้มีคุณค่า คุณต้องพร้อมจะลงทุนเวลา และต้องยอมรับด้วยว่า บางคนใช้เวลา 5 ปี บางคนใช้เวลา 15 ปี แล้วไง ถ้ามันคือสิ่งที่คุณรักจริง ๆ คุณจะเดินไป ไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน แล้วอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งนะ ระหว่างทางจะมีคนพูดใส่คุณเยอะมาก ฝันไปเถิด ทำไมไม่ทำงานที่มั่นคง ใครเขาจะสนในสิ่งที่คุณทำ คุณต้องทำหูทวนลมบ้าง ไม่ใช่เพราะคุณไม่เคารพคนอื่น แต่เพราะคุณเคารพเป้าหมายของตัวเองมากกว่า เสียงของคนที่ไม่เคยทำ มันไม่ควรมีน้ำหนักเท่าเสียงของคนที่กำลังลงมือ เสียงของคนที่ล้มเลิกความฝันตัวเอง มันไม่ควรดังพอที่จะหยุดความฝันของคุณ เพราะสุดท้ายไม่มีใครต้องอยู่กับผลลัพธ์ของชีวิตคุณ นอกจากตัวคุณเอง และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ความสุขมันไม่ได้อยู่ปลายทาง มันอยู่ระหว่างทาง คุณจะรู้เลยว่า ความภูมิใจมันไม่ได้เกิดจากวันที่คุณสำเร็จ แต่มันเกิดจากวันที่คุณยังไม่สำเร็จ แต่คุณก็ยังทำต่อ วันที่คุณเหนื่อยมาก แต่ยังตื่นเช้า วันที่ไม่มีเงิน แต่ยังไม่เลิก วันที่ไม่มีใครเห็น แต่คุณยังลงมือเหมือนมีคนดูเป็นล้าน นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง มันเป็นความสุขที่ไม่ต้องมีใครอนุมัติ ไม่ต้องรอคำชม มันคือความสุขจากการทำตามหัวใจ และเดินในทางของตัวเอง ฟังผมนะ คุณมีชีวิตเดียว คุณมีเวลาจำกัด และคุณไม่รู้หรอกว่า วันพรุ่งนี้มันจะมาอีกไหม แล้วถ้าคุณไม่ใช้วันนี้เพื่อทำสิ่งที่คุณเชื่อ วันหนึ่งคุณจะเสียใจแน่นอน ผมไม่ได้พูดเพื่อให้คุณตื่นเต้นชั่วคราว ผมพูดเพราะผมไม่อยากให้คุณต้องมานั่งเสียดาย ตอนที่คุณไม่มีโอกาสอีกแล้ว และนี่แหละคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับคำว่า ความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่การไปถึง แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองระหว่างทาง แต่เดี๋ยวก่อน เพราะยังมีอีกเรื่องสำคัญมากที่คนจำนวนมากพลาด แม้จะมีไฟ แม้จะมีวินัย แต่พอถึงจุดนี้ พวกเขากลับล้มทั้งยืน
แต่รู้ไหม ต่อให้คุณมีเป้าหมาย ต่อให้คุณมุ่งมั่น มีวินัย ฝ่าฟันมาแล้วเป็นปี ถ้าสิ่งที่คุณกำลังไล่ตาม มันไม่ใช่ความสำเร็จของคุณจริง ๆ คุณจะล้มทั้งที่ยังยืนอยู่ คนจำนวนมาก พอถึงจุดหนึ่งของชีวิตที่เขาเริ่มประสบความสำเร็จ กลับรู้สึกว่างเปล่า เหมือนข้างในมันไม่มีอะไรเลย เขามีเงิน มีชื่อเสียง มีคนยอมรับ แต่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังวิ่งตามอะไรอยู่ เพราะเขาไม่ได้ใช้ชีวิตตามสิ่งที่หัวใจเขาเชื่อ เขาใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น ตามภาพลวงตาที่สังคมบอกว่าดี สุดท้ายเขาเลยสำเร็จในสิ่งที่เขาไม่รับ และไม่มีอะไรน่าเศร้าไปกว่านั้นอีกแล้ว นี่แหละ มันคือความสำเร็จปลอม เหมือนห่อของขวัญสวยๆ ข้างในไม่มีอะไรเลย คนหลายคนพยายามจะดีพอ ดีพอในสายตาพ่อแม่ ดีพอในสายตาเจ้านาย ดีพอในสายตาสังคม แต่กลับไม่เคยถามตัวเองเลยว่า ดีพอในสายตาของฉันเองหรือยัง และที่เจ็บสุดคือ เราวิ่งตามสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา แต่สุดท้ายเราต้องเป็นคนจ่ายราคามันเอง คุณต้องกล้าถามตัวเองตรงๆนะ ความสำเร็จของฉันหน้าตาเป็นยังไง ฉันกำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไร ฉันจะยังภูมิใจอยู่ไหม ถ้าทุกคนเลิกมองฉัน เพราะถ้าคุณไม่กล้านิยามความสำเร็จของตัวเอง โลกจะนิยามให้คุณ แล้วคุณจะตกเป็นทาสของมัน โดยไม่รู้ตัว จงกล้าหยุดแล้วมองกลับมา ถามตัวเองซ้ำๆว่าทางที่เดินอยู่นี้ มันกำลังพาคุณไปหาความฝันของคุณ หรือความฝันของคนอื่น ไม่มีใครมีสิทธิ์มาเลือกชีวิตคุณ ไม่มีใครมีสิทธิ์มาบอกว่าสิ่งที่คุณรักมันไม่มีค่า เพราะโลกนี้มันไม่ได้ให้รางวัลกับแค่คนที่ทำตามกฎ แต่มันให้รางวัลกับคนที่กล้าสร้างเส้นทางของตัวเอง จะเป็นศิลปินก็ลุย จะเป็นนักพูดก็ฝึก จะทำแบรนด์เล็กๆ ก็เริ่ม จะออกจากงานประจำแล้วเริ่มชีวิตใหม่ก็กล้า ชีวิตนี้มันสั้นเกินกว่าจะใช้ตามบทที่คนอื่นเขียนไว้ให้ คุณต้องกล้าเป็นคนเขียนบทชีวิตของตัวเอง จำไว้นะ อย่ารอให้ถึงวันที่คุณเหลือแค่ชีวิต แต่ไม่มีไฟเหลือให้ใช้แล้ว อย่ารอให้ถึงวันที่คุณรู้ว่าที่คุณมีทุกอย่าง แต่ไม่มีความสุข เพราะคุณลืมไปว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การมีมากกว่าใคร แต่มันคือการเป็นในสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อเป็น คุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีไฟ คุณมีเวลา และคุณมีโอกาสตั้งแต่วันนี้ที่จะเริ่มเขียนชีวิตในแบบของคุณเอง อย่ากลัวที่จะเริ่ม อย่ากลัวที่จะเปลี่ยน และที่สำคัญที่สุด อย่ากลัวที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง นี่คือ Many Stories เรื่องเล่าจากประสบการณ์ เสียงจริงจากหัวใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าไฟในตัวเริ่มลุกขึ้นมาอีกครั้ง แปลว่าเราได้เดินร่วมกันแล้วหนึ่งก้าวแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้จำไว้ทุกคนมีเรื่องราว และเรื่องราวสร้างชีวิต ขอบคุณที่ฟังครับ